เฮ้ย เดี๋ยวผมลืม อยู่ในรายการหรือเปล่าว่าพี่หมี แต่ว่ามันมีความจำเป็นอ่ะมันต้องให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองเนาะ ต้องทำแหละถึงคราวต้องทำละ ต้องทำจริงต้องทำ พี่หมีอาจารย์เข้ารายการยังอ่ะ อาจารย์เข้ารายการหรือยัง ผมอยากเสนอนะลองคุยกับอาจารย์หน่อยประเด็นนี้ก็คือว่าอยากคือเนื่องจากที่มันมีปัญหาตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยมันมาจากการตัดต่อ แล้วก็จากคลิปที่มัน เป็นแบบนี้มันเลยมีการตัดต่อกันก็เลยฟังกันแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปอ่ะ ผม คุยได้ ครับอาจารย์สวัสดีครับ คือเท่าที่มันวุ่นวายในสังคมตอนนี้คือมันมาจากการตัดต่อ ทีเนี้ยผมก็เลยอยากจะเสนอว่าควรจะแจ้งความไหม ควรจะแจ้งความให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองในเรื่องของการใส่ร้ายอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็แจ้งไกลๆไกลๆไปไกลๆอ้อมๆไม่ต้องระบุตัวบุคคลแล้วให้มันไปเป็นหน้าที่ของตำรวจ ให้ตรวจสอบเอาฮะ ผมอยากเสนอคือหนึ่งมันเป็นเรื่องการป้องกันหนึ่งมันเป็นการป้องกันด้วยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าใครตัดอะไรตรงไหนยังไงแล้วเราต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องที่เขาไปทำไง เราก็แจ้งกว้างๆแล้วก็ปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจจัดการเราไม่ยุ่งเพราะว่ามันเป็นกฎหมายเนี่ยมันก็น่าจะเข้าพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วที่มีอำนาจ ครับ ส่วนจะได้ผลอะไรขนาดไหนยังไงก็เป็นหน้าที่ของตำรวจยกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองเป็นคนจัดการนะฮะ ผมมองอย่างนั้นเนาะ คือใจผมก็ไม่อยากให้ฟ้องใครหรือดำเนินคดีกับใครหรอกแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเกิดทำให้สังคมวุ่นวาย ผมฝากอาจารย์นิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็ได้ก็แจ้งพี่หมีผ่านไลน์ผมมาอีกทีนึงก็ได้ครับ ครับผมตั้งสติก่อน โอเคครับ ครับผม
ใช้แล้วคืนที่นี่นะ ไม่ใช่ให้เอากลับบ้านนะ
มันจำเป็นมันถึงคราวที่ต้องจำเป็นแล้วเพราะว่าผมมองว่าทุกวันนี้มันวุ่นวายเพราะว่า มันจะเกิดจากการตัดต่อ
มีเก้าอี้ด้วย คืนนานไหม
สวัสดีครับขอบคุณค่ะ ดีค่ะไปกองปราบจ้ะเดี๋ยวคิดก่อนนะเดี๋ยวคิดกันก่อน อาจารย์โพด พี่ปรึกษาหน่อยสิเคสของอาจารย์เบียร์เคสของอาจารย์เบียร์ที่มันมีปัญหากันตอนนี้เนื่องจากว่ามันมีการตัดคลิปอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มาใส่ร้ายโจมตีอ่ะ ถ้าจะแจ้งความเนี่ยควรจะแจ้งที่ไหนที่กองปราบหรือจะแจ้งที่ไหนแล้วก็
เรื่อง
จะแจ้งเป็นคำกล่าวโทษหรือคำร้องทุกข์แล้วก็ตัวบทที่เกี่ยวข้องคืออะไรอย่างเงี้ยช่วยสรุปให้พี่หน่อยได้ไหมเอาสั้นๆสรุปลงมาในกลุ่มก็ได้เดี๋ยวพี่ดูอีกทีนึง เป็นธุระให้พี่หน่อยนะ โอเค
หนูว่าไหมวัน
เนี่ยกลายเป็นเรารู้ทุกเรื่องเลยทีนี้
เออ
เดี๋ยวนะผมไม่ได้เป็นอันทนายให้อาจารย์เบียร์นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไม่ได้เป็นทนายให้อาจารย์เบียร์นะ มันทำให้สังคมมันแตกแยก ไอเราเห็นว่าไงอ่ะ พี่เห็นว่าไงอ่ะพี่เห็นด้วยกับผมไหมมันจำเป็นแล้วอ่ะ พี่โทโมโร่ก็ปักหมุดได้นี่ ฮะโทโมโร่ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยนะเอาฝากซาวเสียงก่อนนะไม่ใช่ไปยุยงให้เขาดำเนินคดีกัน
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ ใช้พี่แม่สะดวกคุยไหม พอดีว่าเมื่อวานนะคะมี ที่ออกไป ตรวจสอบค่ะ แล้วทีเนี้ยทางติดต่อแจ้งมาว่าขอให้เขียน มาคุยกัน ก็เลยลองไฟล์มานะคะแล้วก็แจ้งว่าแอบเลยนะ
ไม่แจ้งเป็นบุคคลอื่นหรอกแต่ว่าแจ้งเป็น
ค่ะเพิ่งส่งไป
รวมๆไกลๆอย่างเงี้ย ให้ เราพิจารณาดูว่าสิ่งที่สังคมมัน วุ่นวายกันอย่างเงี้ยเพราะอะไร
แล้วเดี๋ยวใช่ค่ะแล้วเดี๋ยว ส่งข้อความ แจ้งเขา
เดี๋ยวนัดเลยไหมอ่ะไปเลยไหมบ่ายนี้เย็นนี้นัดกันสัก4 โมงเย็นเนี่ยไปกองปราบเลย
เอาไฟล์ที่ แค่ตัวจริงที่แคปลง ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ไปเลยไหม โอ้นัดกองปราบเลยเนาะเย็นนี้เนาะเดี๋ยวโทรบอกนักข่าวไว้เลย ดอกกุหลาบด้วยนะ FC ดอกกุหลาบยังไม่ได้เลยเนี่ย ผมคุยกับอาจารย์แล้วเมื่อกี้ให้อาจารย์ไปคิด นะฮะให้อาจารย์ไปคิด ผมถาม FC เนี่ยเห็นด้วยไหมอ่ะ ผมมองว่าทุกวันนี้ที่มันมีปัญหากันเนี่ยเพราะว่า มันมีปัญหากันเพราะว่ามันสังคมมันตัดคลิป แล้วมันมาพูดกันนิดเล็กน้อยอ่ะ แล้วมันทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันไปมันไม่เอาคลิปเต็มมาลงแล้วมันทำให้วุ่นวาย จะไปออกทีวี ออกกับพี่ทนายแก้วครับ ทนายบอกถ้าอาจารย์ติดคุกให้เอาข้าวผัดไปเยี่ยม ถ้าอาจารย์เบียร์ติดคุกก็อาจารย์พัดสอนแทน ไม่ต้องปรึกษาหรอกพี่เดโทรปุ๊บก็ติดตอนนี้แหละพี่เด เห็นด้วยไหม เห็นด้วยนะ ดอกกุหลาบ 1,000 ดอกเร็วๆพี่ผมจะไปแล้วเร็วๆมันได้200เอง เดี๋ยวผมจะไปแต่งหน้าแล้วอ่ะ ช่วยกันหน่อยเร็วๆผมจะไปแต่งหน้ามันจะไม่ทัน เห็นด้วยครับเดี๋ยวเหมือนตอนเสื้อเหลืองเสื้อแดง คือที่จริงมันไม่ใช่อาจารย์เบียร์เป็นคน ออกมาพูดมันทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์มันเกิดจากการ ตัดต่อคลิป เราก็จะไปแจ้งความเหมือนกันเนาะ อาจารย์บอกว่าจะไม่ฟ้องใครอย่าเลยครับ ผมปรึกษาไปแล้วผมไม่ได้บอกให้ฟ้องแต่ว่าผมแนะนำว่าให้แจ้งก็แจ้งในฐานะประชาชนนี่แหละเป็นคำกล่าวโทษไปแล้วก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองอ่ะดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็นี่ไงก็ไม่ได้ผิดอะไร ถูกไหมฮะแต่เพียงแต่ว่าให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองสอดส่องดูหน่อย ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ไม่ใช่ว่าเอ้ย นะฮะพออาจารย์เบียร์ไม่ทำอะไรเลย คนที่ต้องมานั่งตอบคำถามคืออาจารย์เบียร์แล้วกับคนที่เขา ไปตัดคลิปอย่างเงี้ย แล้วสังคมมันวุ่นวายอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมานั่งตอบอย่างเงี้ยมันเสียหายขนาดไหนเป็นหน้าที่ของเจ้าที่บ้านเมือง เข้าใจไหม ผมไม่ฟ้องอยู่แล้วยังยืนการหลักเดิมว่า ไม่ฟ้องแต่ว่าก็ปล่อยให้เจ้าที่บ้านเมืองเป็นคนดำเนินการอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการป้องกันอาจารย์เบียร์ด้วยแล้วก็นอกจากนี้แล้วมันก็จะทำให้สังคมที่นู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังหน่อยใช้วิจารณญาณในการ กระทำการใดๆด้วยนะฮะไม่อยากให้ใครติดคุกหรือว่าอยากให้เป็นใครเป็นคดีหรอกแต่มันก็ต้องเป็นการปราม นะฮะเข้าใจไหมฮะ อีกอย่างน้อยมันก็เป็นการ save อาจารย์เบียร์เองด้วย นะฮะผมเห็นว่ามีประโยชน์นะแต่ว่าอาจารย์เบียร์จะว่าไงเดี๋ยวให้อาจารย์ว่าอีกทีหนึ่ง ผมเห็นว่าอย่างนั้น พี่คิดว่าเหมือนผมไหม ไม่ได้ปรึกษาฮะเดี๋ยว ผมปรึกษาอาจารย์เบียร์ไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ให้อาจารย์เบียร์เนี่ย คุยไปปรึกษาแล้วเดี๋ยวเขาจะปรึกษาอะไรกันยังไงก็ให้เขาปรึกษา เราไม่ได้ปรึกษาโดยตรง
ก็
เสนอความคิดเห็น
เข้า เช้าถึงบ่ายครับวันที่10
แล้วเราเห็นด้วยไหมล่ะ เขาเป็นคนสาธารณะแล้ว
เดือนนี้แค่
เข้าใจแค่ เดี๋ยวเดือนครึ่ง
คือเป็นแบบ week by week
ใช่
ไม่เป็นการผูกกรรมเป็นกา
สวัสดีค่ะ
รรักษาบ้านเมืองมากกว่า ไม่ครับผมไปคนละรายการจ้า ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปแจ้งจับ พยูนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกอย่างนั้นไม่ได้ให้ไปแจ้งจับเพจ ช่องอะไรไม่รู้หลายๆช่องอ่ะ ไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่ว่า ขอมากล่าวโทษให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอดส่องดูแลและดำเนินคดีกับบุคคลที่ปลุกปั่นเกี่ยวกับเนี่ยตัดต่อคลิปของข้าพเจ้าซึ่งทำให้สังคมเสียหายเนี่ยดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปแจ้งแค่นี้เลยจะไม่แจ้งเยอะเลย แล้วนอกนั้นก็เป็นหน้าที่ตำรวจที่ต้องดำเนินการ เข้าใจไหมแต่จะให้เราไปแจ้งจับเพจนี้หน่อยจับเพจนี้หน่อยคงไม่ใช่อย่างนั้น เข้าใจไหม แค่นี้เองเสียหายตรงไหนอะ เนติบัณฑิตไทยนะ ใช่เราต้องเดินด้วยความถูกต้องสิ เราทำอะไรเราก็ต้องทำให้มันถูกต้อง และเป็นการไม่ไอ้นี่ใคร เอาเปรียบใคร ใช่แจ้งจับไอ้พวกตัดคลิปอาจารย์เขาใจดี พี่ว่าผมใจร้ายเหรอ ดอกกุหลาบด้วยครับเร็วๆจะได้1,000 ดอกผมจะไปแล้วเนี่ย ต่อจะไปแต่งหน้าก่อน จ้า สวัสดีจ้า ไปออกไปแต่งหน้าจ้า เป็นรายการสดจ้า เป็นรายการสดจ้า
ให้กำลังใจ
ออกบ่าย 2แต่เขานัดบ่ายโมงจ้า
จะไปหาหลับหานอน
เฮ้ยอยู่คุยกันก่อนสิ
ไม่น้องนอนก่อนคืนนี้
ออกเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์จ้ะ
โอ้ไปเลยไปเลย2 ชั่วโมง
ช่อง 8จ้ะ มาออกกับน่าจะเป็นพี่ทนายแก้วจ้ะแล้วก็เป็นโฟนอินคุณแพรรี่จ้ะ
เก็บมาก่อน
อยู่ในร้านเขาจ้ะพูดเสียงดังไม่ได้จ้ะดอกกุหลาบได้ยังจ้ะครบยังใกล้แล้วเร็วๆเร็วๆสวัสดีจ้ามีพระพยอมด้วยจ้ะจ้าทำไมรู้อ่ะ เขาโปรโมทมาแล้วเหรอ ไปเปิดช่อง 8กันจ้า จ้า
อะไรนะ เสียดายเสียดายไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้อยู่ที่ฉันเลย ก็เชื่ออยู่เชื่อเป็นกำลังใจให้เฉย
ออกบ่าย 2จ้า บ่าย 2 5 นาทีจ้ะ อ๋อช่องโปรโมทแล้วเหรอขอลิงก์หน่อยสิในด้อม ขอลิงก์ในด้อมหน่อยส่งมาในด้อมให้หน่อยจ้ะ เดี๋ยวเร็วๆจะเสร็จภารกิจแล้ว รายการคนดังนั่งเคลียร์จ้า ดอกกุหลาบด้วยจ้ากดไลค์พี่สมัยขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจ้ะ สวัสดี FC ด้วยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยจ้าขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
คาเฟ่เมซอนสวัสดีค่ะ
ได้ครับผม วิ่งน้องๆที่ตัวน้องก็แบบคืออะไรแบบนั้น
ดูแลอะไรอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์โตแล้วไปดูแลเขา
ขอบคุณมากค่ะ
คนที่เก่งมาก เป็นน้องเป็นอะไรครับ แล้วเขาบอกว่า เดี๋ยวก่อนได้ครับ เพลงที่น่าสนใจมาก
ทนายสุดหล่อมาเลี้ยวขอบคุณจ้าเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ว่าแอดมินใกล้ตัวมากเป็นหนอนคือใครจ้า
ที่น้องโต
ผมไม่ได้เป็นแอดมินนะ